จริงหรือมั่ว โคมลอยกระฉ่อน ณวัฒน์ อิสระไกรศีล เจ้าพ่อนางงาม จ่อลงเวทีการเมือง กลายเป็นกรณีที่ถูกหยิบมาพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เมื่อมีข่าวลือถูกแพร่ออกมาทางโลกโซเชียลว่า ผู้จัดการประกวดนางงามเวทีใหญ่อย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีล ถูกพรรคการเมืองต่างๆรุมจีบ โดยเจ้าตัวกำลังซุ่มเก็บขุมพลังเพื่อลงต่อกรกับเหล่านักการเมืองหน้าเก่าอีกด้วย นาทีนี้เวทีการเมืองร้อนแรงยิ่งนัก ประชาชนทั้งหลายต่างอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ต้องการตามความคิดเห็นของตัวเอง จึงมีการออกมาเรียกร้องให้เกิดความตระหนักเพื่อผลลัพธ์ในการปรับเปลี่ยนหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งหนึ่งในนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ถูกจับตาอยู่เสมอนั้น นั่นก็คือณวัฒน์ อิสระไกรศีล เจ้าพ่อเวทีนางงามผู้โด่งดัง โดยล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาฮือฮาในโลกออนไลน์อยู่ไม่น้อย เมื่อมีข่าวลือสะพัดว่าเจ้าพ่อเวทีนางงาม ณวัฒน์ อิสระไกรศีล เตรียมลงสู้ศึกการเมือง ซึ่งมีหลายพรรคปรี่เข้าหา โดยงานนี้พิธีกรบันเทิงตัวแม่อย่างเต๋าทีวีพูก็ได้แอบโยนข้อมูลที่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ระบุว่าเจ้าพ่อเวทีนางงาม เตรียมลงสู้ศึกการเมือง หลายพรรครุมจีบอีกไม่นานรู้แน่พรรคไหน ทั้งนี้หลังจากที่เหล่าแฟนคลับและคนที่ติดตามทราบข่าวก็ได้จับเอาไปเป็นกระทู้พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดหลุดออกมาจากฝั่งณวัฒน์เลย เพื่อยืนยันว่าข่าวโคมลอยที่แพร่สะพัดอยู่นั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร